เอาอีกแล้วครับพี่น้อง เอาอีกแล้ว
ค่ะ
หมอชิต2
เป็นเหตุ
สถาน หมอชิต2สถานที่จัดหมอลำในตำนาน
ค่ะ
ที่เมื่อกี่เดือนที่ผ่านมาเพิ่งโดนสั่งปิดบ่ให้แสดง
ติดประกาศ
ติดประกาศเลยว่าให้ยุติการทำการแสดง
ทุก
มหรสพสมโภชหรือว่าการแสดงทุกๆชนิดเนี่ยฟ้อนรำหรือว่าคอนเสิร์ตเนี่ยที่ลานข้าง
ค่ะ ค่ะ
อะไรนะ
ลานสนามว่างข้างของหมอชิต
ข้าง สถานีขนส่งกรุงเทพหมอชิตเขตจตุจักรเนี่ยนะครับผม
ส่งหมอชิตค่ะ ก็คือตรงนั้นเป็นพื้นที่โล่งเนาะค่ะ
แล้วทีนี้พอเราเห็นป้ายประกาศตอนนั้นแล้วนะที่เขามาแปะแล้วก็ตอนนั้นขออนุญาตพูดถึงนะตอนนั้นวงเสียงอีสาน
ค่ะ ค่ะ
ที่มาเล่นเป็นวงสุดท้ายแล้วก็สั่งปิดเลยให้งดทำการแสดงเลยแล้วทีนี้ทางผู้จัดก็เอาหมอลำที่เคยลงคิวไว้ที่หมอชิตเนี่ยก็เอาไปลงสถานที่ต่างๆอันนี้ก็เอาไปลงไปสถานที่ต่างๆแยกย้ายกันไปแต่ล่าสุดนะครับเราก็เห็นว่าหมอลำหลายๆคณะก็เริ่มไป
ค่ะ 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 ค่ะ
on tour หรือว่าไปลง แสดงที่หมอชิต2กันหลายวงแล้วเนาะเราจะเห็นได้จากหลายๆวงเลยก่อนหน้านี้ก็มีเสียงอีสานเอ่ยแล้วก็มีระเบียบก็ไปลง
ใช่ค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
แต่ล่าสุดนะครับผม ข่าวจาก ข่าวชื่อดังเลยนะจากอมรินทร์
ค่ะ ค่ะ
เนาะข่าวจากอมรินทร์ลงไว้บอกว่าคอนเสิร์ตหมอลำเสียงดังมีคนร้องเรียนอีกแล้วที่หมอชิต
ค่ะ
สาวสีอ่านซิ
อันนี้ขออนุญาตนะคะ ปลัดกทม
นี่ก่อน
ค่ะชาวบ้านโอด
ชาวบ้านโอด
คอนเสิร์ตหมอลำลานหมอชิต2เสียงดังรบกวนร้องกทมจัดการด่วน ปลัดกทมลงพื้นที่ตรวจคอนเสิร์ตหมอลำลานหมอชิต2หลังชาวบ้านร้องเรียนผ่าน
ทราฟฟิก
ทัฟฟี่
ทราฟฟี่อะไรสักอย่างเนาะ
ค่ะเป็นน่าจะเป็นการแจ้งร้องเรียนค่ะเสียงดังรบกวนถึง5แยกลาดพร้าว
โอเค โอ้
ค่ะแล้วก็เมื่อเวลา 4 ทุ่มที่ผ่านมาวันที่ 28 เมษายน
ครับ
67 แพทย์หญิงวันธนีวัฒนะปลัดกรุงเทพมหานครพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานครและตำรวจติดตามลงพื้นที่บริเวณลานหมอชิต2ถนนกำแพงเพชรแขวงลาดยาวเขตจตุจักรกทมซึ่งมีการจัดการแสดงดนตรีหมอลำมาตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมา
แพทย์หญิง ครับ
ตั้งแต่เริ่มจัดการแสดงและใช้เครื่องขยายเสียงอย่างเต็มรูปแบบ
อืม
ได้มีประชาชนส่งเรื่องร้องเรียนมาทางแพลตฟอร์ม
อือหือ
ทราฟฟี่นะคะโฟลเดอร์โฟดิวนะคะเป็นจำนวนมากโดยระบุว่าได้รับผลกระทบ และความเดือดร้อนจากเสียงที่ดัง
อืม
แม้จะพักอาศัยอยู่บริเวณ5แยกลาดพร้าว
อืม
ซึ่งเป็นพื้นที่รอบนอกก็ยังคงได้ยินเสียงรบกวนอย่างชัดเจน
อือหือ
โดยหลังมีข้อร้องเรียนที่ทยอยส่งมาอย่างต่อเนื่องแพทย์หญิงวันธนีจึงได้ลงพื้นที่ทันทีค่ะและพบว่านอกจากการใช้เสียงที่ดังมากแล้วภายในงานแสดงยังมีจุดขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ครับ
ที่ซึ่งน่ากังวลว่าอาจจะมีเยาวชนมาเลือกซื้อ ทางกทมจึงเร่งประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ให้เข้ามาควบคุม และสอบถามถึงมาตรการการป้องกันของผู้ขายแอลกอฮอล์ นอกจากนี้ค่ะแพทย์หญิงวัฒนีได้พยายามประสานกับผู้จัดงานในทันที
อืม
เพื่อขอให้ลดเสียงเพลง
อืม
ซึ่งมีบางขณะที่ผู้มาร่วมงานได้ส่งเสียงไม่พอใจค่ะ
อือฮึ
แต่ทั้งนี้ก็เพื่อป้องกันไม่ให้เสียงจากการแสดงเนี่ยไปกระทบกับผู้อยู่อาศัยโดยรอบในช่วงเวลาพักผ่อน
อืม อืม
หลังจากนี้ทางกทมจะหารือในทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
ครับ
ในการจัดงานการแสดงทั้งที่ลานหมอชิต2และสวนรถไฟเขตจตุจักรมาพูดคุยอีกครั้ง
อืม อือฮึ
ถึงการได้รับอนุญาตให้จัดแสดงและมาตรการป้องกันความเสี่ยงภัยอันตราย ความเสี่ยงอันตราย และข้อรบกวนต่อผู้พักอาศัยโดยรอบต่อไปค่ะ
ครับผมอ่ะ
อันนี้ขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ ข่าวจากอมรินทร์ด้วยนะครับอ่ะยังไงสาวสีคือเอาอย่างงี้บอซี่ซอนสถานที่อาถรรพ์บอ
ค่ะ
อาถรรพ์หมอชิต2ไหม
ใช่ไหมคะ
เพราะว่าก่อนที่เขาจะปิดไปเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเมื่อประมาณ
ค่ะ
เดือนอะไรสักอย่างนี่แหละเนาะ
วันที่8 จำได้แค่วันที่ 8
เออ แปด
8นี่แสดงหรือปิดนี่แหละ
เนาะ
แต่ว่า8เนี่ยก็คือจำได้
อืม อืม
ถ้าไม่น้ำมกราไหม
น่าจะต้นปีนี่แหละมกรากุมภาอะไรนี่แหละเออแปดเนาะ
มกรา มกรา มกราน่าจะ
หรือธันวาอะไรประมาณนี้แหละสี
ค่ะประมาณนี้แต่จำได้ว่า
อ่ะแล้วก็คือตอนนั้นข่าวก็คือออกมาว่ามีผู้ร้องเรียนเข้าไปว่า
ค่ะ
สถานที่จัดงานหมอชิต2เนี่ยที่เอาหมอลำไปลงเนี่ยเกิดความเสียงดังรบกวนต่อชาวบ้านที่พักอาศัยอยู่ในบริเวณนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทางชาวบ้านก็เลยแจ้งเข้าไปว่ามันเสียงดังรบกวนอยู่ไม่ได้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยได้รับผลกระทบก็เลยทำทางเขตใช่ไหมจตุจักรก็เลยมาติดป้ายปิดประกาศว่างด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช้สถานที่ทำงานแบบว่าจัดงานคอนเสิร์ตนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็งดไปช่วงหนึ่ง
ค่ะ ค่ะก็คืองดทุกอย่างที่ใช้เสียงค่ะ
แต่ทีนี้เราก็สงสัยว่าเอ๊ะอ่ะตอนนี้ก็คือกลับมาแสดงได้ปกติแล้วก็แสดงว่าเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วไม่มีอะไรแล้วแต่
ค่ะ ค่ะ
มามีร้องเรียนแบบนี้อีกยังไงก็ต้องพิจารณาแล้วนะหมอชิต2
อืมค่ะ
ผู้จัดก็ต้องพิจารณาใหม่แล้วนะทีนี้ยังไง
ยังไงจ้ะ
แล้วเมื่อคืนน่ะ feedback จาก FC แฟนคลับที่ไปชมหมอลำอ่ะวันที่ 28 ที่ผ่านมาบอกว่าลดเสียงเหลือ
ค่ะ
20%
โอ้
20% นี่เหมือนเปิดบลูทูธฟังอยู่บ้านแล้วนะ
20% เปิดลำโพงนั่งฟังที่บ้านอย่างเงี้ยเออ
20% อาจจะเปิดได้แค่มอนิเตอร์ข้างหน้าลำโพงเบสอะไรจะเปิดไม่ได้ใช่ไหม
อ่า ค่ะ ค่ะ
โอ้มันก็ อ่ะ
มันยังไงล่ะ
ก็เป็น
มันจะสนุกไหมยังไง
ยังไงล่ะ ก็กลายเป็นที่ไม่พอใจของทาง
อืม
FC แฟนคลับด้วยแล้วก็เป็นที่
ค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นเรื่องร้องเรียนเป็นเรื่องที่ต้องเอามาพูดถึงถกเถียงกันอีกรอบหนึ่งว่ายังไง
ค่ะ ใช่ค่ะ
จัดได้ไหมอะไรยังไงในอนาคตต่อไปพูดถึงเราก็
เนาะ
เป็นห่วงเหมือนกันหมอลำแล้วหมอชิต2เป็นสถานที่ที่หมอลำไปลงบ่อยมาก
เป็นห่วงเป็นห่วงค่ะ ค่ะ
แล้วก็พูดถึงการไป on tour กรุงเทพเนี่ยหมอชิต2เป็นสถานที่แรกๆเลยนะที่เขาจะต้องไปลงตรงนั้นเหมือนไปเขาเรียกว่าไปเปิดอ่ะ
ค่ะ ค่ะก็คือการเดินทางสัญจรค่อนข้างสะดวกการเดินทางสะดวกที่จะเข้าถึงได้ง่ายจาก
เขาเรียกว่าเปิดวงเปิดโชว์อะไรที่นั่นอะไรเงี้ย อืมใช่ อือฮึ
ทุกเขต
อืม
เพราะว่า
แล้วก็เป็นศูนย์กลาง
ใช่เป็นศูนย์กลาง
ศูนย์กลางอยู่ในกลางกรุงเทพอะไรอย่างนี้แล้วกันอืม
ค่ะ ถึงขั้นกับว่าทางด้านปลัดเนาะกทมก็ได้เข้าไปตรวจพื้นที่เนี่ย
อืม อืม
ก็ลองมารอติดตามกันต่อไปค่ะว่าเมื่อเข้าประชุมกันในส่วนที่เกี่ยวข้องในส่วนต่างๆแล้วนะคะผลจะออกมาเป็นยังไงแล้วก็ต้องอยู่ในกฎระเบียบแบบไหนอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันได้เลยแต่ตอนนี้คือ
อืม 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 อืม
ก็ยังอยู่ในช่วงหารือกันเนาะแต่ก็มาสั่งลดเสียงตามที่ได้รับเรื่องร้องเรียนผ่าน
ครับ ครับ อ่า
แอปพลิเคชันค่ะ
แล้วก็ทางหมอลำเองเขาก็ได้ทำการลดเสียงเหมือนกันเนาะเพื่อไม่ให้เป็นผลกระทบอะไรเยอะแยะเนาะอืม
ค่ะ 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 ค่ะก็ร่วมกันแก้ปัญหาค่ะ
อ่ะ อ่ะมาลองอ่านคอมเมนต์ไหม
ค่ะได้ค่ะ
อีกแล้วเมื่อคืนตอน5 ทุ่มลดเสียงลงก็เลยคิดว่าใช่อ๋อ
ค่ะ ค่ะ อืม
อ่ะเขาเห็นว่าลดเสียงแล้วตั้งแต่5 ทุ่มแล้วก็เลยคิดว่าอ๋อต้องมีคนร้องเรียนแน่นอน
อืมค่ะ ค่ะ
ก่อนหน้านี้สองวงที่ไปเล่นไม่เห็นมีใครร้องเรียนเลยแปลกๆไหม
มันก็อาจจะเป็นสะสมหรือว่า
อาจจะสะสมมาหรือเปล่าเนาะ
สะสมหรือว่าอาจจะเสียง
อืม
หรือเครื่องเสียงจะอาจจะดังดี
อืม อ่าอ่า
เครื่องดีเครื่องเสียงสุดยอดก็ได้
อือฮึ อืมแล้วก็มีคอมเมนต์มาบอกว่าคนเดิมหรือเปล่าเอาอีกแล้วคนเขาร้องเรียนเนี่ยคนเดิมหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
อ่า อ่ะเขาบอกว่า
ค่ะ
กรุงเทพนะ ปกติเขาใช้เบสแค่8 ดอก6 ดอกเองนะปกตินะ12นะนี่คือลดลงมาแล้วนะปกติถ้าเขาเข้ากรุงเทพอ่ะเนี่ย
ค่ะ
อืมแค่เบส12กลาง6
ค่ะ
อืม แต่ปกติต่างจังหวัดเขาดังกว่านี้ไง
คือแต่ว่าจะบอกว่ากรุงเทพเป็น เมืองเมืองราตรีเมืองไม่หลับไม่นอนเขาเมืองเมืองศรีวิไล
อืมเมือง เมืองศรีวิไล อ่า
เมืองที่ไม่หลับไหลเมืองที่แบบคลึกครื้นจนสว่างแต่ก็เข้าใจค่ะสำหรับการพักผ่อนของแต่ละท่านอันนี้เนาะ
อืม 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 แต่ก็พูดยาก
ค่ะ
พูดยากกรณีอย่างเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ อันนี้มีคอมเมนต์ใต้ของอมรินทร์นะคะบอกว่านานๆทีครับหมอลำก็ทำมาหากินเห็นใจหมอลำนะครับไม่ได้
อ่าฮะ อืม อืม
มาจัดงานทุกวัน
อืม
อีกอย่างสนับสนุนศิลปะวัฒนธรรมอีสานครับคนอีสานในกทมอีกก็เยอะคุณกึ้ง
อืม อืม อ่ะและอย่างนี้ก็คือว่า
ค่ะ
แล้วคิวต่อไปล่ะมีหมอลำอีกหลายวงเลยนะที่จ่อลงหมอชิตสองตอนเนี้ย
มีค่ะ ค่ะ
มีหมอลำอีกหลายวงเลยนะที่จ่อลงเนี่ย
อืมอืม
ในวันนี้ก็มีพรุ่งนี้ก็มี
ค่ะ
วันที่หนึ่งวันที่สองก็มีวันที่สองก็มีเอายังไงทีเนี้ย
มี ค่ะ ค่ะ
แต่ยังไงก็ต้อง มันจะมีร้องเรียนอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยปัญหาตรงนี้มันจะแก้ยังไงกัน
ค่ะ อ่ะ ค่ะ ค่ะ
เนาะอ่ะ
อืม ค่ะ
ก็งั้นก็ฝากทางผู้จัดแล้วก็ทางสำนักงานเขตแล้วก็หาเนาะหารือกันละกันถึงผลกระทบตรงนี้นะครับหรืออาจจะ
ค่ะ ค่ะ
ลดเสียงลงสักหน่อยแต่ก็20ก็ไม่ไหว
อ่ะค่ะ
หรือแค่20%มันไม่ไหว
หรือจะเปลี่ยนการหั
มันนอนฟังอยู่บ้านดีกว่า
นเวทีลำโพง
หันไปทางไหนล่ะ
ไปทิศใหม่ไหม
แต่ทางเข้า
ทิศทางที่ไม่เขาร้องเรียนหรือว่าร้องทุกทิศ
ก็คือหันไปทางเขาร้องเรียนเลยเนาะ <laughs> เอา
อัน นี้ก็คือแบบเห็นใจเข้าใจ
ร้องเรียนมาทางไหนหันไปทางนั้น
เห็นใจทั้งทางหมอลำผู้จัดแล้วก็เห็นใจทั้งคนร้องเรียนแหละเห็นใจทุกส่วนเลยเพราะว่าทุกคนอ่ะมันมีความชอบมีสไตล์ที่ไม่เหมือนกันแล้วก็การพักผ่อนเอง
อืม เออ ครับ อืม
ช่วงกลางคืนก็เป็นการพักผ่อนของคนกลุ่มใหญ่กลุ่มหนึ่งที่อาศัยอยู่แถบนั้นแต่หมอลำก็คือเห็นใจนะไม่ได้พักเลยนะช่วงที่เขาพักแล้วมาทำการแสดงแล้วก็ไปพักตอนกลางวันนิดเดียวอ่ะ
อืมอืม อืม ก็นานๆมาที อืมอืมอ่ะเข้าใจเหมือนที่สาวซีบอกเข้าใจว่าคือเราเข้าใจในมุมของฝั่งคนที่พักอาศัยอยู่ในแถวๆนั้นนะครับที่อาจจะได้รับผลกระทบเดือดร้อนจากตรงนี้จริงๆแล้วก็อาจจะนอนไม่หลับแต่มันมีอีกมุมนึง
ค่ะ ค่ะ
นานๆมาที่แหม
นั่นนะมาทีแล้วก็
นานๆมาที่แล้วกะเพิ่น
แล้วหมอลำก็ต้องแสดงตอนกลางคืนดี
เล่นบ่เดิกเดสาวซี
เออบ่เดือบ่
เล่นอยู่กรุงเทพไม่ถึงเที่ยงคืนครึ่งหมอชิตอะแค่เที่ยงคืนครึ่ง
ตี 2ตี 3 ใช่ไหม อ่ะ อันนี้ร้องเรียนตอนตีห้าไอ้ห้าทุ่มสี่ทุ่มสี่ทุ่มลงพื้นที่แล้ว
5 ทุ่ม อ๋อเหรอ
ค่ะปลัดกทมลงพื้นที่ตอน4
เออ
ทุ่มก็ถือว่าเป็นเวลา
เอาอย่างนี้ไหมเอาอย่างนี้ไหมเอาอย่างนี้ไหมพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
ขอเสนอได้บอ
เล่นตั้งแต่ 6 โมงเย็นเหรอ
เริ่มจัดตั้งแต่5 โมงแลงฮอด4ทุ่มไป
อ่า อ่า
เอาบอ
ก็ดีนะเหมือนครึ่งครึ่งกลาง
เออ 4ทุ่มพวกเจ้าพากันนอนแล้วติสิมาลองเรียนแต่จะ6 โมงกับบ่ไหวเด้อ
ๆอ่า อ่าเพราะว่ามันเป็นเวลาที่สามารถที่จะ
อืม
มีมหรสพครื้นเครงได้
เอาอย่างนี้ดีกว่าสาวสี
ค่ะ
ขอเสนอเนาะ
ค่ะขอเสนอ
เสนอความคิดเห็น
ค่ะ
เริ่มไปเลย6โมงเย็นตรงเปิดวง
ค่ะถึงเที่ยงคืน
ถึงเที่ยงคืน5 ทุ่มครึ่งกับพ่อ 5 ทุ่มครึ่งเที่ยงคืน
เออ อ่าก็
limit คือเที่ยงคืนอย่างนี้
ค่ะ
ได้ไหม
ได้ไหม
ได้ไหมคะทางผู้ร้องเรียน
แต่ร้อนมากเลยนะช่วง เย็นแต่ก็ได้อยู่อ่ะได้อยู่
ก็ต้องให้เขาหารือกันเองแหละเราก็เสนอความคิดเห็นไปเป็นกำลังใจให้หมอลำทุกๆวงนะครับที่กำลังจะไปลงทางกทมเนาะ
อ่ะ ค่ะ
อาจจะมีปัญหามีเรื่องร้องเรียนเข้ามาบ้างแต่จริงๆก็จะโทษฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ไม่ได้หรอกมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากๆนะครับผมเข้าใจทุกฝ่ายเห็นใจทุกฝ่ายแล้วกันเนาะวันนี้ออกมาแจ้งข่าวกลับไปก่อนแล้วกันเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นเรื่องละเอียดอ่อนค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปนะพี่น้องครับบอกลายขยันด่ามายันทั่วลาก่อนพี่น้องครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ